สื่อผมว่าเขาพยายามทำเต็มที่แล้วแหละอย่างให้ผมเนี่ยเปิดหน้าออกมาเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องมีลูกศิษย์เขามาด่าผมอีกเนี่ยนะฮะ แต่ไม่เป็นไร ไม่ได้กลัวอยู่แล้ว แล้วถ้าตัดคลิปไปนะแล้วไปให้ลูกศิษย์ด่านะ ตัดไปให้ครบด้วยนะพูดตั้งแต่ต้นจนจบนะ อย่าตัดแบบตัดช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงนะ ไม่งั้น ตามจนกระทั่ง สุดติ่งเลยนะบอกไว้ก่อนนี่แหละไม่ได้โกรธกันด้วยนะผมบอกก่อนคือคุณทำมาหากินเรื่องของคุณแต่ภาวะแบบนี้ ขนาดนักวิชาการยังพูดอะ ว่าจะคุยเรื่องโดรนไหลมาเรื่องนี้จนได้เพราะคนดูเนี่ยคนดูหลังก็ปั่นเก่งนะคนดูเนี่ย 7,000 กว่าคนหลังๆเธอก็ปั่นฉันเก่งนะ แล้วจุดติดด้วยนะ แล้วจุดติดด้วยนะนี่ล่าสุดเห็นอาจารย์ประวินแกโพสต์เรื่องหมอดูเรื่องหมอดูต้องตามผมบอกเลยว่าอย่าเรียกว่าขยี้นะเรียกว่ามาหาความรับผิดชอบ คือมันต้องรับผิดชอบอะผมว่า แป๊บหนึ่งนะ คือผมยังสงสัยอาจารย์ประวิน ชัชวาลว่ายังโพสต์เรื่องหมอดูอะคิดดู คือคุณผู้ชมเห็นโพสต์อาจารย์ยัง เห็นแล้วทั้งโกรธทั้งโมโหในช่วงเวลาที่ไทยกำลังเผชิญความตึงเครียดบริเวณชายแดนกัมพูชาคำทำนายจากหมอดูตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ้างว่าภายใน 1-2 วันจะมีชุดใหญ่เตือนประชาชนให้เตรียมตัวรับไฟกระพริบไม่เพียงแต่สะท้อนสภาพสังคมที่หลงไหลไสยศาสตร์อย่างบ้าบอแต่ยังเป็นการซ้ำเติมสถานการณ์ให้เลวร้ายลงไปอีกคำทำนายลักษณะนี้ไร้ความรับผิดชอบอย่างร้ายแรงเพราะมันไม่ได้ยืนบนหลักฐานหรือข้อมูลใดๆที่ตรวจสอบได้หากแต่ปลุกปั่นความกลัวโดยไม่สนใจผลกระทบทางสังคมและการเมือง ที่น่าเศร้าสื่อกระแสหลักกลับเล่นตามกระแสพยากรณ์นี้โดยไม่ตรวจสอบหรือชี้แจงข้อเท็จจริงยิ่งทำให้สังคมไทยถอยหลัง และ ถึงเวลาหรือยังที่สังคมไทยควรแยกแยะระหว่างข่าวกับไสยศาสตร์และเรียกร้องให้สื่อมวลชนทำหน้าที่รับผิดชอบหยุดการเป็นกระบอกเสียงให้กับการทำนายที่ไร้สาระและอาจกลายเป็นชนวนของความรุนแรงในโลกแห่งความจริง ผมว่าแกเขียนดีนะอันนี้ขออนุญาตอะไรที่มันเป็นประโยชน์ ผมจะรอดูพรุ่งนี้จะมีคนแจ้งความไหม แต่ผมเดานะ ต้องมี <laughs> ต้องมีและผมก็จะรอดูว่าคนพูดแบบนี้จะรับผิดชอบไหมไม่ต้องห่วงผมจะตามเพราะผมรู้สึกว่า มันถึงเวลาแล้วมั้งที่บางทีสังคมไทยเราต้องรู้ว่าบางเรื่อง คุณพูดผมไม่ได้ว่านะแต่บางเรื่องในภาวะแบบนี้ เราคนทำข่าวเราเป็นคนที่เห็นว่าชาวบ้านเขากลัวขนาดไหน ผมว่ามันเกินไป เอางี้ถ้าถามผมเกินไม่ใช่เกินไปน้อยนะเกินไปมาก ถึงบอกลองไปอ่านผู้จัดการดูหรือไปอ่านเว็บไซต์ต่างๆย้อนคำทำนายผิดมันจะปั๊บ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 ออกมาหมดเลย ก็มีคนถามกระซิบเยอะเหลือเกินเดี๋ยวกระซิบนู่นเดี๋ยวกระซิบนี่ไม่กระซิบดวงตัวเองบ้างเหรอวะ แล้วผมนี่เคยโดน FC เขาด่าด้วยนะผมเคยพูดในตอนจัดรายการ แล้วผมก็พูดรู้สึกนะผมพูดอะไรนะจะเอามาออกทำไมนักหนาวะ โอ้โหปรากฏมันมีคอมเมนต์อะเวลาตัดข่าวผมก็แบบไปด่านี่ไงไอ้พุทธมันเนี้ย เอ้าก็กูไม่เชื่อ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรรองรับมันผิดกับพวกโหราศาสตร์ที่เขาศึกษามีดวงดาวมีอะไรพวกเนี้ยไอ้นี่คือกระซิบ คนบ้าก็มีเสียงกระซิบนะ พูดเราขึ้น <laughs> พูดเราขึ้นคนบ้ามันก็มีกระซิบข้างหูนะ อ่ะเห็นใช่ไหม คนบ้ามันยังบอกว่าเทพกระซิบข้างหูเลย คำถามคือ แล้วปกติเหรอทุกวันนี้ปกติเหรอแน่ใจได้ไงว่าคุณปกติ คนบ้ามันก็มีเสียงกระซิบ แล้วคุณมีเสียงกระซิบอีกอ่ะ ตาม ยังไงก็ต้องตาม พุทธอภิวันจะตามเรื่องนี้ให้ จะดูว่าคุณจะรับผิดชอบยังไงผมไม่ได้โกรธเขาด้วยนะแต่ผมรู้สึกว่า สิ่งเหล่านี้ครอบครัวของคนที่เขารออยู่ที่ศูนย์อพยพเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ฟังจากปากผู้ที่อยู่ศูนย์อพยพ ถึงหมอดูแบบเนี้ยว่ามันไร้ความรับผิดชอบขนาดไหน ไม่ง่วงครับ แต่กินยาแก้เจ็บคอก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เสียงไม่มีเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตามเรื่องหมอดูไม่ได้ เดี๋ยวมันเอามาแช่งเดี๋ยวมันเอามาแช่ง นี่ผมไม่ได้อคตินะใครที่ดูตามโหราศาสตร์อะไรผมก็ไม่เขาดูแบบเช่นส่วนตัวถูกไหมแต่ไม่ได้ดูในภาวะที่บ้านเมืองกำลังแบบมีปัญหา โทษนะไปแหมผมไม่อยากไปเอ่ยชื่อท่านเลยอาจารย์แต่ ออกมาพูดไหมอาจารย์แต่ละท่านที่ไม่พูดนะเพราะอาจารย์แต่ละท่านเขารู้กาลเทศะ ไอ้นี่มันไม่รู้กาลเทศะ เป็นไปได้ยังไงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองพร้อมใจกันด่าอีหมอดูอ่ะไม่เป็นไปได้ยังไง และยังมีคนเชื่ออีกนะผมเห็นคนคอมเมนต์บอกเนี่ยแล้วเขาทายถูก ปวดกระบาล มีกูผมเห็นนะ คือเขาเคยทายถูก ให้มันบอกวันที่ลงเซเว่นสิให้มันบอกพิกัดบอกเวลาบอกจุด แล้ว แหม อีกคนกระซิบข้างหูมันไม่บอกเหรอวันนี้ดวงจะเจออะไร แล้ววันนี้หลายท่านพูดอ่ะอาจารย์เบียร์ผมอ้างอิงก็ได้เดี๋ยวหาว่าผมใส่อารมณ์ ขายอะไรขายของ ขายของนี่ขึ้นฟีดผมบล็อกหมดเลยนะผมบอกให้แล้ววิธีการถ้าคุณผู้ชมเอง จะทำยังไงก็ได้เพื่อเป็นการ ลงโทษ ขึ้นกับบล็อกขึ้นกับบล็อกแจ้ง report เราต้องช่วยกัน แล้ว เดี๋ยวพูดไปเดี๋ยว FC เขาก็ด่าผมอีกอะ แล้วก็มีให้คนแคปของผมไปแล้วก็ไปด่าอย่างนั้นอย่างนี้พอตามสบายตามสบายเรียกยอดวิวให้ก็แล้วกันเนี่ยนะถ้าคิดว่าพุทธอภิวันพูดเรื่องของคุณแล้วเรียกยอดวิวได้ก็ตัดไป คือผมยังไม่ได้ฟ้องด้วยนะอยากจะว่าอะไรว่าไปเพราะ ผมถือว่าผมก็ทำหน้าที่ของผมและเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ฟังจากปากคนที่เขา อยู่ในช่วงภาวะที่เขาจิตตกเพราะพวกหมอดู ไม่ได้จัดฉากด้วยนะ เดี๋ยวจะให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น มันถึงเวลาที่สังคมต้องช่วยกัน และแน่นอนถ้าถามสื่อก็ต้องรับผิดชอบ ทำไมโหราศาสตร์หลายๆท่านที่มีชื่อเสียงเขาไม่พูด ถูกไหม แล้วเราก็ไปซื้อของ เสร็จแล้วขายอะไร ผ้า อะไร 3,000 แล้วซื้อไหมมีคนซื้ออีก โทษนะถ้าชีวิตแม่งโคตรดีเพราะผ้าไอ้ผ้าผืนหนึ่งเนี่ยนะ ไม่ต้องทำงานแล้วครับ ถูกไหมมันไม่ต้องทำงานแล้วชีวิตนี้ ผูกเสร็จแล้วดวงจะดีจะเกื้อจะหนุนชีวิต ผมก็นั่งฟังนะไม่ผมนั่งฟังนะ แล้วก็จะมีคนคอมเมนต์อ่ะใช้แล้วดีมากเลยใช้แล้วแบบดวงพุ่งเลยใช้แล้วแบบสุดยอดเลยคือผมเนี่ยอยากดูหน้าไอ้พวกนี้มากเลยนะผมนี่คลิกเข้าไปดูเลยนะถ้าใครแบบ จะเห็นเลยว่าพุทธอภิวันแอบมาส่องเพราะผมอยากรู้ เป็นญาติเขาเหรอ หรือยังไงหรือเขาให้มาเป็นหน้าม้า พูดเยอะไปแล้วพูดเยอะแล้วเนี่ยว่าจะพูดไม่เยอะจากตี 33ลากมาจนถึงตี 4:08 นาทีเอาให้มันครบ1 ชั่วโมง ใช่ก็จะมีคนซึ่งผมไม่ได้ว่านะ ซึ่งคือถ้าคุณจะทำมาค้าขายโอเคนะผมเข้าใจได้อันนี้ผมบอกก่อนผมเข้าใจแต่พอในภาวะแบบเนี้ยผมก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยมันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะผมรู้สึกเยอะตั้งแต่เดี๋ยวน้ำเดี๋ยวแผ่นดินไหว เฮ้ยนี่ชีวิตคนแล้วนะนี่คือชีวิตนี่คือ แม่ผมอยากให้ฟัง คุณผู้ชมคิดว่าทหารเขาไม่กลัว ทหารเนี่ยเขาต้องหาเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเขาถ้านึกออกไหมแล้วอยู่ๆกำลังจะต้องไปเผชิญอ้าวปรากฏใครวะมันมาบอกว่าเดี๋ยวจะเกิดเรื่องเกิดราวแบบนี้ ท่านว่าขวัญกำลังใจเขาเป็นไงผมว่าจริงนะกองทัพเนี่ยแหมพูดไปจะหาว่าไปยุให้กองทัพจัดการหมอดูผมว่าตำรวจกับกองทัพอะ ทำมั่งก็ได้นะผมว่า และจะมีคนสนับสนุนท่านอีกเยอะเลยแล้วต่อไปนี้หมอดูมันจะได้ระวังปากกันมากขึ้นผมเห็นครูบาอาจารย์โหราศาสตร์เขายังรู้วิธีการพูดนึกออกไหม พูดเยอะแล้ว ต่อไปไม่ต้องมีกรมอุตุแล้วครับคุณผู้ชมฮะถูกไหม ต่อไปไม่ต้องทำงานแล้วครับเอาผ้ามาผูกอย่างเงี้ยแล้วแบบเฮงปังรุ่ง พูดไม่ได้นะความเชื่อมันมูลค่ามหาศาลนะผมจะบอกให้ คือผมเนี่ยเคยคุยแต่ท่านก็ไม่ได้ผิดนะอันนี้ เล่าให้ฟังก็ได้ก่อนจะจบท่านรู้แบบเรื่องความเชื่อกับมูลค่า มหาศาลขนาดไหน คือแต่ท่านเนี้ยท่านจะไม่มาพูดเพราะท่านรู้กาลเทศะเช่นท่านทำนายดวงคนส่วนตัวอย่างเงี้ยผมก็เข้าใจได้ตามหลักโหราศาสตร์ ทำนาฬิกามาเรือนหนึ่งอะนาฬิกาเรือนหนึ่งอะ ไม่รู้คุณผู้ชมเคยเห็นป่ะ ผมเคยคุยกับท่านนะ คุณผู้ชมรู้ป่ะรายรับเท่าไหร่ นาฬิกาที่ขายอะ70 ล้าน ความเชื่อกับมูลค่ามโหฬารนะแบตหมดแล้วเหลือ 3% อำลาคุณผู้ชม ไม่ชาร์จไงด้วย พอละ 7,000 คนขอบคุณนะครับ พูดแล้วติดลมผมเป็นคนพูดแล้วติดลมท่านก็ไม่ยั้งผมเลยเนี่ยนะฮะ ท่านก็ไม่ยั้งผมเลย ฝากตำรวจหน่อยนะครับสื่อผมว่าเขาพยายามทำเต็มที่แล้วแหละยังให้ผมเนี่ยเปิดหน้าออกมาเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องมีลูกศิษย์เข้ามาด่าผมอีกเนี่ยนะฮะ แต่ไม่เป็นไร ไม่ได้กลัวอยู่แล้ว แล้วถ้าตัดคลิปไปนะแล้วไปให้ลูกศิษย์ด่านะ ตัดไปให้ครบด้วยนะพูดตั้งแต่ต้นจนจบนะ อย่าตัดแบบตัดช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงนะ ไม่งั้น ตามจนกระทั่ง สุดติ่งเลยนะบอกไว้ก่อน เอามาสิครับมีคนถามพรุ่งนี้มาไหมมาสิครับเดี๋ยวเช้านี้ก็ต้องไปทำงานครับแม่ ใครตัดคลิปไม่จบนะ กระซิบกระซิบเนี่ยกระซิบบอกมันด้วยนะ ว่าพรุ่งนี้พุทธอภิวันกับทีมข่าวตามสุดติ่งกระซิบบอกยังกระซิบข้างหูยัง กระซิบไปบอกข้างหูยังแล้วบอกด้วยนะเดี๋ยวจะมีนักกฎหมายตามจนสุดติ่งอีกนะแล้วเดี๋ยวบอกด้วยนะจะมีตำรวจบางคนตามเธอสุดติ่งอีกนะกระซิบบอกข้างหูด้วยนะถ้าไม่มีกระซิบตอนนี้เอาคลิปไอ้พุทธไปเปิดให้ฟัง ประมาณนี้แหละไม่ได้โกรธกันด้วยนะผมบอกก่อนคือคุณทำมาหากินเรื่องของคุณแต่ภาวะแบบนี้ ขนาดนักวิชาการยังพูดอะ ว่าจะคุยเรื่องโดรนไหลมาเรื่องนี้จนได้เพราะคนดูเนี่ยคนดูหลังก็ปั่นเก่งนะคนดูเนี่ย 7,000 กว่าคนหลังๆเธอก็ปั่นฉันเก่งนะ แล้วจุดติดด้วยนะ <laughs> แล้วจุดติดด้วยนะ จุดติดด้วยนะ ไม่ได้มาทุกเช้าเขายังไม่ได้นอนครับ ชุดผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลยยังไม่ได้อาบน้ำเลยผมไปอาบน้ำแล้วขอบคุณนะครับเอาเท่านี้ก่อน เดี๋ยวใครจะไปทำบุญเชิญนะ สวนแสงธรรมสวนแสงธรรมหลวงพ่ออินทวาย คือกะว่าเดี๋ยววันนี้จะไปทำบุญสักนิดนึงเลยไม่กล้านอนเพราะรู้ว่าถ้าป๊อกตอนเนี้ย ผมจะแบบป๊อกยาวเลยจะแบบไปโผล่ที่อาจจะ10 โมงเลยจะไม่ได้ทำบุญเลยเนี่ยนะฮะ อะไรอะไม่ชาร์จแล้วครับ เดี๋ยวชาร์จพอแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีแรงไปตามคนกระซิบ คือมันมีเรื่องให้ตามเยอะนะ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ อีกอันหนึ่งที่ห่วงก็คือเรื่องโดรน เรื่อง ทหาร ฝากหน่อยดิ เรื่องไอ้หน้ากากอนามัยอ่ะคุณผู้ชมครับ เห็นหมอแลบแพนด้าเขาเชิญชวนนะ ใครจะซื้อไปช่วยพี่น้องทหารเนี่ย หน้ากากอนามัยนะฮะ N95 อันนี้ก็สำคัญ มันเหม็น มันมีกลิ่นแล้วตอนเนี้ย นะครับ ฝากหน้ากากอนามัยด้วยเนาะ เดี๋ยวจริงช่อง8เขาจะเปิดรับตรงนี้เหมือนกันนะครับ ฝากด้วย ถือว่าเราช่วยทหาร เรานั่งอยู่ตรงเนี้ยเรานั่งอยู่แบบปลอดภัยก็เพราะพวกเขาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครไปทำลายขวัญกำลังใจเขา ในเมื่อไอ้คนคนนี้มันไม่ได้ออกไปสู้รบด้วย อย่าให้คนคนเดียวทำลายขวัญกำลังใจของทหารหาญ อย่าให้คนคนเดียวทำลายขวัญกำลังใจญาติพี่น้องของเขา อย่าให้คนคนเดียวทำลายความรู้สึกขวัญกำลังใจของคนทั้งประเทศ ด้วยเรื่องที่ไร้สาระ